สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ทรงนี้นะครับไปขับรถกัน เราจะมาดูกันว่าใส่วิกผมนะครับสามารถใส่ขับรถได้หรือเปล่าเรามาทำการใส่กันเลยนะครับ นี่ทุกคนผมใส่แล้วนะ ลืมแมส นี่นะครับทุกคน ผมใส่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปขับรถกันนะครับทุกคน เรามาไปกันเลยนะครับ นี่ทุกคนตรงนี้นะ ไป อ้าว ผมลืมกุญแจรถแล้วทุกคน ผมลืมกุญแจรถ คนกุญแจรถผมอยู่ไหนอะทุกคน กุญแจรถ อ๋อนึกออกแล้วทุกคน ไป ไปกันเลย รอแป๊บนึงนะครับ เราจะถ่ายกันแบบว่าเรียวๆกันเลย ผมลืมหยิบ GoPro มาทุกคน GoPro ไม่ต้องใช้หรอก เราจะแบบว่าเรียวๆกันเลย ทุกคน ไปถึงรถกันแล้ว ลมแรงมากนะครับ อันนี้มาลองวิกนะไม่ใช่มาลองรถ ใส่อยู่นะ กดไป นี่นะทุกคน กล่องวิ่งนะครับ คือมันไม่สว่างอะครับ เหี้ย แม่งเล่นเหลี่ยมเลย เออ วันนี้รถเยอะ ครับผมหลังจากที่ว่าผมลองเอาวิกไปใส่นะครับ ก็ ฝนตกด้วยแล้วก็มืดด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาตี๋วิกผมนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขับรถใส่วิกอะไรผมจะทำออกมาเป็นเรื่อยๆเลยนะครับ หวังว่า ทุกท่านคงชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ